สวัสดีค่ะ Kalychan minai : Channel ป้าแป๋วนะคะ ค่ะวันนี้นะคะป้าแป๋วจะพามาทำเค้กซูชิกันค่ะ ช่วงนี้เนาะก็เป็นช่วงที่ ซาชิมิซูชิบ่อยๆเนาะก็ทำใจหน่อยนะคะเดี๋ยวป้าแป๋วจะพาไปเที่ยวสวนผลไม้นะคะสวนผลไม้จะเปิดกันเดือนหน้าค่ะ ค่ะนะคะวัตถุดิบของป้าแป๋ววันนี้นะคะที่จะทำเค้กซูชิวันนี้นะคะเนี่ยป้าแป๋วก็จะมีปลาเนี่ยมาโงโรนะคะ เห็นไหมคะ ปลามาโงโรแล้วก็ปลาหมึกนะคะ ปลาหมึกซาชิมิแล้วก็แซลมอนแล้วก็ปลาคัมปัจจินะคะ แล้วก็ปลามางูโร่โอมางูโร่บอกไปแล้วเนาะเมื่อกี้เนี่ยค่ะมีหนึ่ง สอง สาม สี่อย่างแล้วก็ไข่ปลาแซลมอนค่ะค่ะ วัตถุดิบของป้าแป๋วที่จะทำเค้กซูชิวันนี้นะคะ ค่ะแล้วก็จะมีผักก็จะมีแตงค่ะแล้วก็มีไข่นะคะมีไข่ วิธีทำเดี๋ยวป้าแป๋วให้นะคะแล้วก็อะโวคาโดนะคะ วันนี้เป็นวันศุกร์นะคะป้าแป๋วอยากจะทำให้ลงวันศุกร์เพราะว่าเผื่อใครบางคนอยากจะทำเนาะเผื่อใครบางคนอยากจะทำนะคะก็จะได้เตรียมวัตถุดิบเพื่อที่จะไปทำในพรุ่งนี้วันเสาร์นะคะก็ใครมีลูกมีหลานนะคะก็ให้ลูกให้หลานเนี่ยค่ะมาช่วยทำเนี่ยมันเป็นอะไรคะเป็นอาหารครอบครัว <coughs> เป็นกิจกรรมครอบครัวค่ะ จะทำให้ครอบครัวอบอุ่นแล้วก็มีความสุขกันในวันหยุดพรุ่งนี้นะคะป้าแป๋วก็เลยจะลงให้วันนี้ค่ะเผื่อใครมีเวลาจะได้ไปซื้อวัตถุดิบมาทำกันเนาะพรุ่งนี้ค่ะข้าวป้าแป๋วก็เนี่ยค่ะกำลังร้อนๆแล้วก็มีนี่นะคะน้ำส้มสำหรับทำซูชินะคะ เนี่ยค่ะน้ำส้มสำหรับทำซูชินะคะ ค่ะเราก็มาทำกันเลย สำหรับไอ้ที่ทำเนี่ยนะคะเราเอาใครเคยทำเค้กหรือเปล่าคะเราเอากล่องที่เราทำเค้กก็ได้นะคะฟิล์ม พิมพ์ที่ทำเค้กก็ได้ค่ะทำนะคะ ค่ะเนี่ยค่ะป้าแป๋วก็หุงมาแล้วร้อน หุงมาแล้วร้อนเราก็จะใส่น้ำส้มนี่นะคะน้ำส้มสำหรับทำไอ้นี่ค่ะ ต้องตวงไหมอ่ะแต่ป้าแป๋วตวงให้ น้ำส้มสำหรับทำซูชินะคะ ก็ใส่ประมาณนี้ค่ะเราก็ใส่ไปเราก็คนไปเราก็ค่อยใส่ไปเรื่อยๆนะคะอย่าไปใส่เยอะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะป้าแป๋วก็จะคนไป เนี่ยค่ะ ญี่ปุ่นเขาก็จะอ้าวไอ้ที่พัดของป้าแป๋วเขาก็จะพัดไปด้วยเพราะว่าข้าวมันร้อนนะคะ ข้าวอีกคนคนอีกคนพัดนะคะ เนี่ยค่ะ ข้าวมันร้อน ถ้าสมมุติว่าเราทำซูชินะคะ ข้าวร้อนใช่ไหมปลาเขาก็จะสุกนะคะ เขาก็จะไม่อร่อยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่ะ เป็นอาหารครอบครัว คนหนึ่งพัดคนหนึ่งคนนะคะ ช่วยกันไปแบบนี้ค่ะ นะคะ เป็นอา อาหารสำหรับครอบครัวของคนญี่ปุ่นเขาส่วนมากเขาก็นิยมทำกันแบบนี้ ค่ะป้าแป๋วก็จะคนน้ำส้มเข้าด้วยกัน คิดว่าไม่พอป้าแป๋วก็จะใส่ไปอีกนิดนึงนะคะ เราไม่ใส่สักประมาณช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ ข้าวประมาณนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ค่ะ แล้วก็คนให้น้ำส้มกับข้าวเข้าด้วยกันนะคะ โอ้ยฝนบ้านป้าแป๋วตกทุกวันเลยค่ะ ฝนตกทุกวันเลย นี่ค่ะ แล้วก็คนเข้าด้วยกัน นี่เห็นไหมคะ นะ วันนี้ป้าแป๋วจะพามาทำเค้กซูชิอร่อยอร่อยทำทานกันกับสำหรับใครที่ไม่มีวัตถุดิบแบบนี้นะคะ ไม่มีปลาพวกปลาซาชิมิอะไรพวกนี้ก็ใส่เป็นพวกอะโวคาโดใส่ไข่ แล้วก็ใส่พวกผักด้วยก็ได้ ใส่บ้านเราแซลมอนมีเยอะนะคะ ก็ใส่แต่แซลมอนแล้วก็อะโวคาโดอะโวคาโดแล้วก็ไข่ก็ได้นะคะ เดี๋ยวป้าแป๋วจะทำให้ดูนะคะ มาวันนี้เรามาทำด้วยกันค่ะ นี่เห็นไหมคะ เดี๋ยวป้าแป๋วจะชิมดูเนาะ อืม อืม ข้าวอร่อย ช้อนโต๊ะครึ่งนะคะป้าแป๋ว ก็จะใส่คนไปเรื่อยๆ ใส่ทีละนิดแล้วก็คนไป เนี่ย เป็นว่าโอเคแล้วค่ะ จะไม่ใส่อีกแล้วนะคะ อืม มองเห็นไหมคะ เห็นเนาะป้าแป๋วก็จะใส่ปลาคัมปัจจิเข้าไปก่อน เนี่ยค่ะ ข้างล่าง ใส่คัมปัจจิ ใส่ปลามังโรเข้าไปนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่ปลาหมึกเข้าไป เห็นไหมคะ ปลาหมึกซาชิมิญี่ปุ่นนี่เห็นไหมคะ ชิ้น น่าอร่อย เนี่ยค่ะ ค่ะ ต่อจากนั้นเราก็จะเอาข้าวใส่นะคะ เห็นนะคะ เราก็จะเอาข้าวใส่ค่ะ นี่ เอาข้าวใส่เข้าไปเลย กดลงแน่นๆนะคะ ข้าว นี่ค่ะ นี่ค่ะ ใส่ข้าวเข้าไปเลย แตะแตะน้ำหน่อยค่ะ นี่ค่ะ เห็นนะคะ ค่ะ ชั้นที่สองนะคะ ป้าแป๋วก็จะใส่นี่ค่ะ อะโวคาโดนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่เข้าไปเลย ใส่เรียงเข้าไปเลย หรือใครจะใส่แบบไหนนะคะ มีหลายสูตร หลายใครใส่สูตรของแต่ละคนก็มีหลายสูตรนะคะ คนโน้นใส่นี่ คนนี้ใส่นี่นะคะ มีหลายสูตรค่ะ แล้วแต่ใครจะทำแบบไหนนะคะ เนี่ยคือสูตรของป้าแป๋วนะคะ ป้าแป๋วทำแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็เอาข้าวใส่อีกนะคะ อีกชั้นหนึ่งค่ะ เอาข้าวใส่อีกชั้นหนึ่งค่ะ วันนี้เค้กป้าแป๋วจะทำจะทำแค่สองชั้น เนี่ยค่ะ แตะน้ำนะคะ ใครจะทำสี่ชั้นห้าชั้นก็ได้นะคะ ทำก็ใส่เอาผักเอาอะไรใส่ไปเยอะๆค่ะ นี่ เนี่ยข้าวป้าแป๋วก็จะใส่เข้าไป โอ้ย สุดท้ายมาป้าแป๋วก็จะใส่นี่ค่ะ ใส่โอบะ ใส่โอบะเข้าไปข้างล่างนี้นะคะ ใบโอบะค่ะ เห็นไหมคะ ค่ะ เป็นอันเสร็จแล้วสองชั้นนะคะป้าแป๋วทำทำสองชั้นวันนี้ค่ะ ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะคะ เราจะมาแต่งหน้าเค้กกันค่ะ แต่งหน้าเค้กซูชิกันนี่เห็นไหมคะ แล้วก็ไอ้นี่ นี่ค่ะ ปิดอย่างนี้เลยนะคะ เนี่ย แทม นี่ เห็นไหมคะ นี่ ฟ้า แล้วก็จะมาเปิดดูนี่ เห็นไหมคะ นี่เราก็จะมาแกะนี่ว้ายติดอยู่อันหนึ่งนะคะ ชึบนี่ข้างล่างเค้กเราก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ข้างล่างเค้กของป้าแป๋วก็จะเป็นอย่างนี้ ว้าวว้าวว้าวขอโทษทีนี่ค่ะ เนี่ย เห็นไหมคะ ข้างล่างเราก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาแต่งหน้าเค้กกันค่ะ อุ้ยอากาศร้อน เราก็จะมาแต่งหน้าเค้กกันค่ะ ทำด้วยอะไรรู้หรือเปล่าคะ เราก็จะมาโรยไข่ป้าแป๋วล้างมือแล้วนะคะ ทำกับข้าวแต่ละครั้งนะคะ ไม่ต้องห่วงนะ เราจะใช้มือนะคะ เราก็จะเอามือ เออ <laughs> เอามือเนี่ยนะคะ เนี่ยโรยไข่ ไข่ที่เราเจียวเนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ เราทำหน้าเค้กกันนะคะ มาตกแต่งหน้าเค้กกันค่ะ เห็นไหมคะ เป็นอาหารครอบครัวดีมากเลยนะคะ สำหรับวันหยุดค่ะ เนี่ยค่ะ โอ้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  ขอโทษที มือไปโดน เนี่ยค่ะ เรามาแต่งหน้าเค้กกัน ให้สวยๆเลย นี่ เห็นไหมคะ เนี่ย เอามือใส่เข้าไปเลย ถ้าใครกลัวไอ้นี่นะคะ จะใส่ถุงมือก็ได้นะคะ ไม่ว่ากันค่ะ เนี่ยเราก็ได้อย่างนี้นะคะ ค่ะ ส่วนต่อไปป้าแป๋วก็จะทำเป็นดอกไม้นะคะ ก็จะเอาไอ้นี่ค่ะ เอาแตงเนี่ยค่ะ พันเป็นดอกไม้ค่ะ พันเป็นดอกไม้นะคะ เราก็จะเอาวางไว้ตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ว่าเป็นอาหารครอบครัว ถ้าใครทำสวยกับป้าแป๋วก็ทำเลยนะคะ แตงจะทำแบบไหนค่ะ ทำสวยกับป้าแป๋วก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไร ไอ้นี่ป้าแป๋วทำให้ดูเบสิกให้ดูนะคะ ใครก็ไปต่อยอดเอาเองนะคะ ว่าเราอยากจะทำสวยขนาดไหน จะทำให้สวยให้มากน้อย ให้สวยกับป้าแป๋วหรือว่ายังไงก็ทำ ป้าแป๋วทำเบสิกให้ดูนะคะ เผื่อเราจะเอาไปต่อยอดเอาค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ นี่สีเขียว นี่สวยไหม ส่วนแซลมอนนี่นะคะ ป้าแป๋วก็จะทำเป็นดอกไม้เหมือนกัน เราก็จะทำเป็นสองอันเดียวไม่ได้นะคะ ป้าแป๋วใช้มือนะคะ ป้าแป๋วขอบอกทีว่าป้าแป๋วใช้มือ ถ้าใครไม่อยากใช้มือก็ใช้ถุงมือก็ได้นะคะ เนี่ยสวยแล้วค่ะนี่ค่ะนี่นะคะ แซลมอนสองอันอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ สองอันอย่างเงี้ย เราก็พัน พันก็เลยนะคะ เนี่ย เนี่ยอีกอันหนึ่งก็พันมากบกันแบบเนี้ย เนี่ยค่ะ เนี่ย เห็นไหมคะ เนี่ย ก็จะได้เป็นดอกกุหลาบเหมือนตอนนี้เลยนะคะ ตกแต่งหน่อยนิดนึง เพื่อความสวยงามนะคะ นี่ เนี่ย แล้วก็ ตกแต่งด้วยอะไรอีกต่อไป ไข่ปลาแซลมอนค่ะ ไข่ปลาแซลมอนนะคะ เราก็เอามาใส่ตรงกลาง เป็นเกสรนะคะ เป็นเกสรดอกไม้ค่ะ นี่เห็นไหมคะ นี่ นี่ อันนี้ป้าแป๋วนะคะ ใครจะไปต่อยอดเป็นไอเดียนะคะ สวยงามกว่านี้ก็ได้นะคะ อันนี้ป้าแป๋วทำเบสิกให้ดูเฉยๆนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ย นี่ค่ะ เค้กซูชิของป้าแป๋วก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ ป้าแป๋วทำสองชั้นค่ะ เห็นไหมคะ สวยไหม น่าอร่อยไหม เห็นไหมคะ เนี่ย สวยไหมเอ่ย มาตัดเค้กกันเลยค่ะ ป้าแป๋วจะใช้มีดซาชิมิหั่นซาชิมิประจำตัวของป้าแป๋วนี่ตัดเค้กนะคะ จุ่มจุ่มน้ำหน่อยนิดนึงนะคะ ค่ะ เรามาดูข้างในกันเลยว่าจะเป็นยังไง โอ้ย ไม่อยากจะตัดเลย เห็นไหมคะ อืม อือจุ่มน้ำหน่อยนะคะ นี่ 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 มันเป็นยังไง จะเป็นยังไง เรามาตัดกันเลย เรามาดูกันนะคะ ข้างในจะเป็นยังไงค่ะ นี่ นี่นะคะ เห็นไหมคะ นี่ที่เราตัดเมื่อกี้นี้เนาะ เรามาชิมกันเลยค่ะ <laughs> มาชิมกันเลย อ่ะ ลืม อิตาดากิมัส อืม อุ้ย หก <laughs> อืม อืม ไข่ปลาแซลมอน กรุบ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  อืม เห็นไหมคะ ป้าแป๋วขอแบ่งใส่จานนี้ก่อนเนาะ อืม ที่ป้าแป๋วตัดเมื่อกี้ อะโวคาโดนะคะ แล้วก็ อืม ซาซิมิ อืม อร่อย อืม อร่อยฟินๆเลย อืม เค้กซูชิของป้าแป๋ว เนี่ยค่ะ อืม เป็นเค้ก เค้กหนึ่งคำโตๆ อืม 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 อร่อยค่ะ อื อืม นี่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  อืม ไข่ปลา อิกุระ อะโวคาโดอืม เขาแตกรวมกันอยู่ในปากเราอะค่ะ รวมกันอยู่ในปากเลย ความมัน ความมันของอะโวคาโดความมันของแซลมอนความมันของซาซิมิของปลามางูโร ปลามางูโร แล้วก็ปลาหมึก ป้าแป๋วขอบอก นี่ มันก็ อือหืออร่อย เนี่ยค่ะนี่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  เห็นไหมคะป้าแป๋วยกมานี่ ทั้งชิ้นชิ้นอย่างนี้เลยเห็นไหมคะ <laughs> อืม คำเล็กไปไหมเนี่ย อืม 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 ป้าแป๋วยังใส่ไม่หมดนะคะ เดี๋ยวป้าแป๋วจะเติมอีกเพราะว่าถ้าป้าแป๋วกินหมดนี่ก็อือหือ อือหืออร่อยอร่อย ปลามังโงโร อืม อืมอืม อร่อยค่ะเห็นไหมคะ เค้กซูชิป้าแป๋ว อร่อยมากเลย ลองทำดูนะคะพรุ่งนี้วันหยุดค่ะวันเสาร์วันหยุดนะคะ อืม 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 อร่อยมากอร่อยมาก อืม อืม <chuckles> อืม ป้าแป๋วก็มารีวิวเค้กซูชิให้ดูนะคะ วิธีทำเค้กซูชิแบบง่ายๆ ถ้าใครอยากจะเอาไปทำหรือว่าจะไปดัดแปลงเป็นทำให้สวยกับป้าแป๋วเนี่ยก็โอเคนะคะ นี่ป้าแป๋วมาทำแบบ basic basic ให้ดูเฉยๆเนาะ แล้วทีนี้ถ้าใครจะไปทำเอาไปทำกี่ชั้นสองชั้นสามชั้น หรือว่าจะไปใส่อะไรเติมเข้าไปอีกก็ ก็ลองไป adapt ดูนะคะ วันนี้ป้าแป๋วก็มารีวิว แล้วก็มาทำเค้กซูชิให้ดูค่ะ วันนี้พรุ่งนี้นะคะ วันเสาร์ลองทำดูนะคะ ค่ะ รักทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ